คุณผู้ชมครับวงการลูกขนไก่ไทยได้เฮสนั่นรับต้นปี 2026 นะครับ เมื่อทางด้านของวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ ยอดนักตบลูกขนไก่ขวัญใจชาวไทย มือวางอันดับ 2 ของโลก ระเบิดฟอร์มระดับมาสเตอร์พีซประกาศศักดาคว้าแชมป์ในรายการใหญ่ระดับเมเจอร์ อย่าง PETRONAS Malaysia Open 2026 ทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super Thousand ซึ่งถือเป็นรายการเปิดฤดูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา ในรอบชิงชนะเลิศครับเป็นการโคจรมาพบกันของสุดยอดฝีมือระหว่างวิวกุลวุฒิกับคู่ปรับสำคัญอย่างฉียู่ฉี มืออันดับหนึ่งของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เกมแรกบรรยากาศเป็นไปด้วยความกดดัน ทั้งสองฝ่ายงัดแท็กติกเข้าสู้กันอย่างดุเดือด แต้มเบียดกันแต้มต่อแต้ม ชนิดหายใจรดต้นคอ แต่ในช่วงท้ายเกมครับเป็นทางด้านของวิวที่โชว์ความนิ่งของจิตใจ และเกมรับที่เหนียวแน่นราวกับกำแพงเหล็กเฉือนชนะไปสุดระทึก 23-21 คะแนน ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกม ต่อมาในเกมที่ 2 ครับ วิวกุลวุฒิยังคงโมเมนตัมที่ดียอดเยี่ยม เปิดฉากบุกและคุมจังหวะได้เหนือกว่า ออกนำห่างไปถึง 6-1 คะแนน แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้น เมื่อฉียุฉีมีอาการบาดเจ็บรบกวนที่บริเวณหัวไหล่จนไม่สามารถแข่งต่อไหวตัดสินใจขอยอมแพ้ ส่งผลให้กุลวุฒิวิทิตศานต์ชนะไปในที่สุดคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้อย่างสมศักดิ์ศรีขณะเดียวกันครับชัยชนะครั้งนี้ยังทลายกำแพงสถิติครั้งสำคัญของวงการแบดมินตันไทย โดยนี่คือแชมป์ระดับซูเปอร์ Thousand รายการแรกในชีวิตการเล่นอาชีพของกุลวุฒิซึ่งเป็นระดับสูงสุดของ BWF World Tour นอกจากนี้ยังกลายเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ซูเปอร์ Thousand มาครองได้สำเร็จ โดยการเข้าชิงรายการมาเลเซียโอเพ่นนี้ยังเป็นคนแรกในรอบ 16 ปีของไทย ต่อจากซูเปอร์แมนเรือโทบุญศักดิ์พลสนะตำนานรุ่นพี่ที่เคยทำไว้เมื่อปี 2010 ด้วย ขณะที่ล่าสุดครับวิวกุลวุฒิมือ 2 ของโลกและมือ 1 ของไทย เปิดใจครั้งแรกนะครับ โดยมีการพูดติดตลกว่าตอนลีชองเวยขึ้นมอบรางวัลได้มีการชวนไปกินบักกุเตกันอีกรอบ พร้อมขอบคุณคำแนะนำที่มีให้เสมอ เมื่อเขามีปัญหาหรือความกังวล โดยเฉพาะเรื่องวิธีวางแผน และการควบคุมอารมณ์ทั้งในและนอกสนามส่วนเรื่องที่ฉียุฉีขอ retire ไปก่อนวิวกล่าวว่าผมรู้สึกมีความสุขมากครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยฉียุฉีเป็นผู้เล่นระดับโลก หวังว่าให้เขาหายไวๆวันนี้ผมวางแผนมาดี แต่ต้องยอมรับว่าถ้าต้องเล่นยาวกว่านี้ ผมคงไม่มีแรงเหลือพอ หรือต้องแรลลี่กันอีก อาจจะไม่สามารถเอาชนะฉียุฉีได้นอกจากนี้นะครับวิวยังเล่าถึงความกดดันสมัยเป็นมือหนึ่งของโลก โดยกล่าวว่าการที่ผมขึ้นมือหนึ่งของโลก ผมก็มีความสุขนะครับ แต่ช่วงนั้นต้องยอมรับว่ากดดัน เพราะตอนผลการแข่งขัน ผมจะคิดว่าทุกคนคาดหวังว่าเนี่ยคือมือหนึ่งของโลก ลงสนามจะต้องมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่